คุณอาจแปลกใจเมื่อรู้ว่าไม่ใช่แค่บริษัทจากสหรัฐและจีนเท่านั้นที่ครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอินเดียกำลังสร้างกระแสเบื้องหลังเขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก Mahindra ยักษ์ใหญ่ของอินเดียกำลังขยายธุรกิจไปทั่วโลกอย่างเงียบๆแม้แต่ Tesla ก็ยังไม่ทันตั้งตัว พวกเขาไม่ได้แค่แข่งขันเท่านั้นแต่ยังท้าทายยักษ์ใหญ่จากจีนและอเมริกาด้วยรถยนต์ SUV ไฟฟ้ารุ่นล่าสุด B6e และ X9e รถยนต์เหล่านี้กำลังสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Mahindra ถึงได้รับความสนใจและผลักดันให้อินเดียเป็นผู้เล่นหลักในการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าเคียงบ่าเคียงไหล่กับตลาดรถยนต์ชั้นนำของโลก อยากติดตามความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใช่ไหม กดปุ่มติดตามเพื่อรับข่าวสารล่าสุดวิสัยทัศน์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra เริ่มจากภาพรวมกันก่อน Mahindra ไม่ใช่รถ SUV รุ่นใหม่ พวกเขาสร้างรถยนต์ที่พร้อมลุยทุกสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากที่สุดของอินเดียมานานหลายทศวรรษ ลองนึกภาพถนนในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่น และเส้นทางบนเทือกเขามาลัย แต่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับ Mahindra พวกเขามุ่งเป้าไปที่รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วยพันธกิจที่ไม่เพียงแต่จะตามให้ทัน แต่จะต้องเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงด้วยรถยนต์ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์อันกว้างไกลที่เรียกว่า EV อินเดียซึ่งเป็นคำมั่นสัญญาที่จะทลายขีดจำกัด และกำหนดนิยามใหม่ ให้กับนวัตกรรมของอินเดีย ทำไมต้องเป็นรถยนต์ไฟฟ้า โลกกำลังหันออกจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเมืองต่างๆ กำลังเผชิญกับมลภาวะ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างแท้จริง รถยนต์ไฟฟ้ามอบประสบการณ์การขับขี่ที่สะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และ Mahindra มองว่านี่คืออนาคตแต่พวกเขาไม่ได้สร้างรถยนต์ไฟฟ้าเพียงเพื่อตอบโจทย์ความต้องการเท่านั้น พวกเขากำลังสร้างสรรค์ยานยนต์ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์อันน่าทึ่ง และสมรรถนะที่ทำให้คุณอยากออกเดินทาง B6e และ X9e ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้คือดาวเด่นของงานไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา พวกเขาคือข้อความจาก Mahindra อินเดียพร้อมแล้วที่จะพิชิตโลกพบกับ B6e และ X9e แล้วอะไรที่ทำให้ SUV เหล่านี้มีความพิเศษ เรามาวิเคราะห์กันก่อนเลยเริ่มจาก B6e ลองนึกภาพ SUV สุดโฉบเฉี่ยวสปอร์ตพร้อมลุยสนามแข่งดูสิ โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม และให้ความรู้สึกถึงการผจญภัย B6e ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นเร้าใจลองนึกถึงคนทำงานรุ่นใหม่ หรือครอบครัวที่ต้องการสไตล์และเนื้อหาสาระ ราคาเริ่มต้นประมาณ 22,500 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับด้วยแบตเตอรี่ขนาด 79 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งได้ไกลถึง 682 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง จากการทดสอบในอินเดียเพียงพอสำหรับการขับรถจากมุมไบไปปูเน และกลับ 2 รอบโดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก แถมยังเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6.7 วินาที ถือว่าเร็วพอๆกับรถ SUV เลยก็ว่าได้แล้ว ก็ยังมี X9e พี่น้องสุดเท่อีกต่างหาก คันนี้เป็นรถ SUV สไตล์คูเป้ที่ผสานความหรูหราเข้ากับขุมพลังราคาเริ่มต้นที่ 26,000 ดอลลาร์สหรัฐ มุ่งเป้าไปที่ผู้ที่ต้องการรถระดับพรีเมียม แบตเตอรี่ขนาด 79 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 656 กิโลเมตร และทำความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6.8 วินาที X9e ให้ความรู้สึกเหมือนรถบ้านเคลื่อนที่มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างหน้าจอ Infotainment ฝั่งผู้โดยสารรถ SUV ทั้งสองรุ่นใช้แพลตฟอร์ม Ingrow ของ Mahindra ซึ่งเป็นฐานที่ยืดหยุ่น ออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะทำให้รถมีความคล่องตัวและประหยัดพลังงาน สิ่งที่เจ๋งคือวิธีการชาร์จของรถยนต์ทั้งสองรุ่น ด้วยเครื่องชาร์จเร็วขนาด 175 กิโลวัตต์ คุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 20 เป็น 80 ได้ภายใน 20 นาที ซึ่งเทียบเท่ากับเวลาดื่มกาแฟ 1 แก้วยิ่งไปกว่านั้น Mahindra ยังมาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานสำหรับเจ้าของรายแรก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ Mahindra เทคโนโลยีที่ทำให้ Mahindra โดดเด่นไม่เหมือนใคร เอาละมาเจาะลึกกันหน่อยรถ SUV เหล่านี้อัดแน่น ด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้การขับขี่รู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกอนาคต แพลตฟอร์ม Ingrow คือแกนหลักฐานน้ำหนักเบาสไตล์สเก็ตบอร์ด ซึ่งทำให้รถเหล่านี้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้น ให้ความรู้สึกเหมือนรถที่โอบกอดถนนไม่ว่าจะขับในเมือง หรือขับขึ้นเนินภายในห้องโดยสารคือความฝันของคนรักเทคโนโลยีรถ SUV ทั้งสองรุ่นมาพร้อมหน้าจอ 3 จอ ลองนึกภาพแผงหน้าปัดดิจิทัล หน้าจอสัมผัสกลาง และในเซล 9e ก็มีหน้าจอสำหรับผู้โดยสาร คุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้ตั้งแต่ระบบนำทางไปจนถึงเพลงเพียงแค่แตะ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบ Head Up เสมือนจริง Augmented Reality ที่ฉายเส้นทางไปยังกระจกหน้ารถโดยตรงทำให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนน เพิ่มการเชื่อมต่อ 5G เข้าไปรถเหล่านี้จะออนไลน์ตลอดเวลาอัปเดตซอฟต์แวร์หรือสตรีมเพลงโปรดของคุณได้อย่างไม่มีสะดุดความปลอดภัย ก็สำคัญไม่แพ้กัน มาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายจุดกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอย่าง ADAS เช่น ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ราวกับมีผู้ช่วยนักบินคอยดูแลคุณอ้อแล้วระบบเสียงล่ะ ระบบเสียง Harman Kardon 16 ลำโพง ที่จะเปลี่ยนทุกการขับขี่ให้เหมือนคอนเสิร์ต Mahindra ยังร่วมมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Qualcomm ในการพัฒนาชิปและ Volkswagen ในการพัฒนาส่วนประกอบแบตเตอรี่ผสานความคิดสร้างสรรค์ของอินเดียเข้ากับเทคโนโลยีระดับโลก พวกเขากำลังใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพื่อให้มั่นใจว่ารถ SUV เหล่านี้ใช้งานได้ยาวนาน Mahindra มีสถานะเป็นอย่างไร ในระดับโลก Mahindra ยักษ์ใหญ่ยานยนต์ของอินเดียกำลังสร้างกระแสอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ด้วยคำกล่าวอ้างที่หนักแน่นว่ากำลังแซงหน้าคู่แข่งจากจีน และอเมริกาในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้า แต่คำกล่าวอ้างเหล่านี้เป็นเพียงการโฆษณาเกินจริง และมีความจริงมากน้อยเพียงใด ลองมาเจาะลึกภาพรวมของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกวิเคราะห์ตำแหน่งของ Mahindra และดูว่าอะไรทำให้พวกเขาโดดเด่นในโลกที่ครองตลาดโดยยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla และ BYD นี่คือเรื่องราวของกลยุทธ์คุณค่าและความทะเยอทะยาน และควรค่าแก่การทำความเข้าใจว่า Mahindra อยู่ตรงไหนในภาพรวมก่อนอื่นมาพูดถึงจีนยักษ์ใหญ่ ที่ไม่มีใครเทียบได้ของโลกรถยนต์ไฟฟ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนั้นใหญ่โตมโหฬาร รถยนต์ที่ขายในประเทศมากกว่า 30 เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งขับเคลื่อนโดยแบรนด์อย่าง BYD NIO และ XPeng บริษัทเหล่านี้ได้รับประโยชน์จากการสนับสนุนอย่างมหาศาลจากรัฐบาล ซึ่งรวมถึงเงินอุดหนุนและการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้จุดแข็งของพวกเขาอยู่ที่ขนาดและความเร็ว พวกเขาผลิตรถยนต์หลากหลายรุ่นอย่างน่าตื่นตาตั้งแต่รถคอมแพคราคาประหยัดไปจนถึงรถ SUV ไฮเทค และห่วงโซ่อุปทานของพวกเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในโลกยกตัวอย่างเช่น Atto 3ของ BYD ซึ่งเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดยอดนิยม มีราคาอยู่ที่ประมาณ 38,391 ดอลลาร์สหรัฐในอินเดีย และมีระยะการใช้งานและฟีเจอร์ที่ครบครัน แบรนด์จีนสามารถบุกตลาดด้วยรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด และมีสไตล์ได้เร็วกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ ทำให้พวกเขาเป็นกำลังสำคัญที่น่าเกรงขาม ทีนี้เรามาข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังสหรัฐอเมริกากัน ซึ่ง Tesla ครองตำแหน่งผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y ซึ่งมีราคาเริ่มต้นประมาณ 44,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.7 ล้านรูปีในอินเดีย เป็นรถยนต์ขายดีระดับโลกโดดเด่น ด้วยอัตราเร่งอันเร้าใจอัตราเร่ง0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงภายใน 4 วินาที และเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างการอัปเดตผ่านระบบไร้สายนอกเหนือจาก Tesla แล้ว ผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่อย่าง Ford ที่มี Mustang Mach-E และสตาร์ทอัพอย่าง Rivian ที่มีรถบรรทุกไฟฟ้าสมรรถนะสูงกำลังขยายตลาดของตนเอง ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐกำลังเติบโตแต่ช้ากว่าจีน โดยมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 8 รถยนต์ไฟฟ้าของอเมริกามักเน้นการสร้างแบรนด์ระดับพรีเมียม พลังขับเคลื่อนที่ดิบ และประสบการณ์ที่ล้ำหน้าทางเทคโนโลยีดึงดูดผู้ซื้อที่ต้องการสมรรถนะและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นแล้ว Mahindra จะเข้ามามีบทบาทอย่างไรในการแข่งขันระดับโลกที่เดิมพันสูงนี้ ผู้ผลิตรถยนต์อินเดียรายนี้ไม่ได้พยายามแข่งขัน โดยตรงกับแรงม้าของ Tesla หรือปริมาณการผลิตมหาศาลของจีนอย่างน้อยก็ในตอนนี้ ในทางกลับกัน Mahindra กำลังเล่นเกม ที่ชาญฉลาดและมุ่งเน้นมากขึ้น มอบคุณค่า และนวัตกรรมที่โดดเด่น ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการในโลกแห่งความเป็นจริง รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดอย่าง B6E และ Cell 9E ถือเป็นตัวอย่างที่โดดเด่น รถยนต์เหล่านี้มาพร้อมคุณสมบัติที่คุณคาดหวังจากรถยนต์ที่มีราคาแพงกว่า 2 เท่าเช่น ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงระยะทางการขับขี่ที่ไกล และการตกแต่งภายในระดับพรีเมียม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น Cell 9E มีระยะการขับขี่ที่เทียบเท่า Tesla Model Y แต่ราคาถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งในอินเดียเมื่อเทียบกับ BYD Atto 3 แล้ว รถ SUV ของ Mahindra มีทั้งระยะการขับขี่สไตล์ และราคาที่เอื้อมถึงเทียบเท่าหรือเหนือกว่า ทำให้ผู้ซื้อคุ้มค่าเงินมากกว่าสิ่งที่ทำให้ Mahindra แตกต่าง คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความต้องการเฉพาะตัวของอินเดีย ผู้ขับขี่ชาวอินเดียต้องการรถยนต์ที่ราคาไม่แพงทนทาน และสามารถรองรับสภาพถนนที่หลากหลาย ตั้งแต่ถนนในเมืองที่พลุกพล่านไปจนถึงถนนในชนบทที่มีสภาพภูมิประเทศที่คาดเดา ไม่ได้ Mahindra สร้างชื่อเสียงจากรถ SUV ที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้และกำลังนำแนวคิดเดียวกันนี้มาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขา B6E และ Cell 9E ไม่ได้มีดีแค่ราคาที่เอื้อมถึงเท่านั้น รถยนต์เหล่านี้ได้รับการออกแบบมาให้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายของอินเดีย ขณะเดียวกันก็มอบเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ผู้ซื้อทั่วโลกคาดหวัง การผสมผสานระหว่างการใช้งานจริง และความมุ่งมั่นนี้คืออาวุธลับของ Mahindra พวกเขาไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น พวกเขากำลังสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่สะท้อนถึงชีวิตของผู้คนความตื่นเต้นเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra นั้นชัดเจนโพสต์บน X ได้ขนานนาม ช่วงเวลานี้ว่า MAHINDRAS Tesla และตัวเลขก็ยืนยันถึงกระแสตอบรับที่ดี ในวันแรกของการจอง Mahindra ได้รับยอดจอง B6e และ X9e มากกว่า 30,000 คันคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 1.01 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้บริโภคกำลังกระหายในสิ่งที่ Mahindra นำเสนอนั่นคือรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง ความต้องการเช่นนี้ชี้ให้เห็นว่า Mahindra ไม่ได้แค่แข่งขันกับคู่แข่งระดับโลกเท่านั้น แต่ยังกำลังสร้างตลาดเฉพาะกลุ่มที่อาจกำหนดนิยามใหม่ ให้กับสิ่งที่ผู้คนคาดหวังจากรถยนต์ไฟฟ้า แต่ความทะเยอทะยานของ Mahindra ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอินเดียเท่านั้น แม้ว่าการมุ่งเน้นที่ความต้องการในท้องถิ่น จะทำให้พวกเขามีรากฐานที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็ยังมุ่งเป้าไปที่ตลาดโลกด้วยเช่นกัน รถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาได้รับการออกแบบ ให้มีความน่าสนใจในทุกด้านโดดเด่น ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว และเทคโนโลยีที่สามารถแข่งขันได้ทุกที่ ต่างจากแบรนด์จีนที่เน้นขนาดหรือแบรนด์อเมริกัน ที่เน้นราคาพรีเมียม Mahindra กำลังสร้างสมดุล ด้วยการมอบคุณสมบัติระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ แนวทางนี้อาจทำให้พวกเขากลายเป็นม้ามืด ในตลาดที่ราคาจับต้องได้และความน่าเชื่อถือมีความสำคัญพอๆกับนวัตกรรมแน่นอนว่า Mahindra กำลังเผชิญกับความท้าทาย การขยายการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการทั่วโลกการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จ และการแข่งขันกับเงินทุนมหาศาลของ Tesla และบิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่กลยุทธ์ของพวกเขาที่เน้นคุณค่าความทนทาน และนวัตกรรมอันชาญฉลาดทำให้พวกเขามีโอกาสในการต่อสู้ พวกเขาไม่ได้พยายามเอาชนะคู่แข่ง แต่พวกเขากำลังเอาชนะคู่แข่ง ด้วยการตอบสนองความต้องการของผู้ซื้ออย่างแท้จริง รถยนต์ไฟฟ้าที่มอบประสิทธิภาพได้มากกว่าในราคาที่ถูกกว่าแล้ว Mahindra กำลังไล่ตามบริษัทจีนและอเมริกาอยู่หรือเปล่า ยังไม่ใช่ตอนนี้ขนาดของจีน และความสามารถทางเทคโนโลยีของอเมริกายังคงไม่มีใครเทียบได้ แต่ Mahindra กำลังลดช่องว่างได้เร็วกว่าที่หลายคนคาดไว้และพวกเขาก็ทำสำเร็จตามเงื่อนไขของตัวเอง ด้วยการให้ความสำคัญกับราคาที่เอื้อมถึงการใช้งานจริง และความน่าดึงดูดระดับโลก Mahindra กำลังสร้างอนาคตที่ไม่เพียงแต่แข่งขัน แต่ยังโดดเด่นอีกด้วยในตอนนี้พวกเขาไม่ได้เป็นผู้นำแต่พวกเขากำลังอยู่ในการแข่งขันและโลกก็เริ่มให้ความสนใจ ความท้าทายและเส้นทางข้างหน้าสำหรับ Mahindra แล้ว EV Journey รถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra กำลังเริ่มต้นอย่างน่าตื่นเต้นแต่เช่นเดียวกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่อื่นๆ มันก็มาพร้อมกับอุปสรรคมากมาย ลองมาพิจารณากันแบบลงลึกถึงสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อพวกเขา พวกเขากำลังรับมือกับความท้าทายเหล่านั้นอย่างไร และพวกเขาจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อไป มันคือการผสมผสานระหว่างความทรหด ความทะเยอทะยาน และวิสัยทัศน์ ที่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับวงการรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกก่อนอื่นมาพูดถึงอุปสรรคกันก่อน ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ของอินเดียยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น โดยในปี 2567 มีรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายในอินเดียเพียงประมาณ 2.5 เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอย่างจีนที่รถยนต์ไฟฟ้าครองตลาดอยู่ ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งคือสถานีชาร์จ ถ้าคุณอยู่ในเมืองใหญ่ๆ อย่างมุมไบหรือเดลี คุณอาจจะหาที่ชาร์จได้แต่หากขับออกไปในเมืองเล็กๆ หรือชนบทจะเป็นคนละเรื่องกัน เครือข่ายที่ไม่ทั่วถึงทำให้ความกังวลเรื่องระยะทางกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ซื้อนอกจากนี้ยังมีเรื่องราคาอีกด้วยรถยนต์ไฟฟ้า แม้แต่รุ่นที่ราคาจับต้องได้เช่น Mahindra ก็มีราคาเบื้องต้นสูงกว่ารถยนต์ทั่วไป ซึ่งอาจทำให้ผู้ซื้อที่คำนึงถึงงบประมาณเกิดความลังเล และในระดับโลก Mahindra กำลังเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่แบรนด์จีนอย่างBYDมีขนาดใหญ่ และมีประสบการณ์ด้านรถยนต์ไฟฟ้ามายาวนาน ขณะที่บริษัทอเมริกันอย่าง Tesla มีเงินทุนหนา และมีฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นยิ่งไปกว่านั้น Mahindra ยังคงเป็นน้องใหม่ในวงการรถยนต์ไฟฟ้า ตอนนี้ต้องรอการส่งมอบถึง 6 เดือน เพราะกำลังเร่งผลิตให้ทันกับความต้องการที่พุ่งสูงแต่ประเด็นคือ Mahindra ไม่ยอมถอย พวกเขากำลังรับมือกับความท้าทายเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา ด้วยกลยุทธ์ที่กล้าหาญและแผนการที่ชัดเจนเริ่มต้นด้วยการทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในโครงการ EV ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจังกับการลงทุนในระยะยาวนอกจากนี้ พวกเขายังร่วมมือกับนักลงทุนชาวอังกฤษ เพื่อระดมเงินทุนเพิ่มเติม ซึ่งช่วยให้พวกเขาขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว เป้าหมายของพวกเขาคืออะไร เปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้า 7 รุ่นภายในปี 2030 ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นคำมั่นสัญญาที่จะมอบทางเลือกให้กับผู้ซื้อมากขึ้น ตั้งแต่รถยนต์ขนาดเล็ก ในเมืองไปจนถึงรถ SUV สำหรับครอบครัวที่ทนทาน เพื่อลดความยุ่งยากในการชาร์จไฟ Mahindra กำลังดำเนินการสร้างสถานีชาร์จเพิ่มเติมทั่วอินเดีย เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจขณะออกเดินทางพวกเขายังจัดตั้งทีมขายรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเพื่อให้การซื้อ Mahindra ไฟฟ้าเป็นเรื่องพิเศษ ไม่ใช่สร้างความเครียดแต่ประเด็นสำคัญคือ Mahindra ไม่ยอมถอยพวกเขากำลังรับมือกับความท้าทายเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาด้วยกลยุทธ์ที่กล้าหาญและแผนการที่ชัดเจน เริ่มต้นด้วยการทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในโครงการ EV ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจังกับการลงทุนในระยะยาว พวกเขายังร่วมมือกับนักลงทุนชาวอังกฤษ เพื่อระดมทุนเพิ่มเติม ซึ่งช่วยให้พวกเขาขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็ว เป้าหมายของพวกเขาคือการเปิดตัวรถยนต์ SUV ไฟฟ้า 7 รุ่น ภายในปี 2030 ไม่ใช่แค่ตัวเลขเท่านั้น นี่คือคำมั่นสัญญาที่จะมอบทางเลือกที่มากขึ้น ให้กับผู้ซื้อตั้งแต่รถยนต์ขนาดกระทัดรัดสำหรับเมืองไปจนถึงรถ SUV สำหรับครอบครัวที่ทนทาน เพื่อลดความยุ่งยากในการชาร์จไฟ Mahindra กำลังดำเนินการสร้างสถานีชาร์จเพิ่มเติมทั่วอินเดีย เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจเมื่อออกเดินทาง พวกเขายังจัดตั้งทีมขายรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะเพื่อให้การซื้อ Mahindra ไฟฟ้าให้ความรู้สึกพิเศษ ไม่ใช่ความเครียด สิ่งที่เจ๋งจริงๆ คือเทคโนโลยีของ Mahindra แพลตฟอร์ม Hinglo ของพวกเขาเปรียบเสมือนมีดพกแบบสวิสมีความยืดหยุ่น เพียงพอที่จะรองรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาวางแผนเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆ อย่าง XEV 7e และ XUV 3 XUV อยู่แล้ว การจัดวางแบบนี้ช่วยให้พวกเขาตามเทรนด์ทัน และส่งมอบรถให้ลูกค้าได้เร็วยิ่งขึ้น และจังหวะเวลาก็ยอดเยี่ยมมาก รัฐบาลอินเดียทุ่มสุดตัวกับรถยนต์ไฟฟ้า โดยตั้งเป้ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้า 30 ภายในปี 2030 กฎระเบียบการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้น ก็กำลังจะตามมา ซึ่งส่งผลดีต่อ Mahindra อย่างมาก Mahindra ไม่ใช่แค่ขายรถยนต์แต่พวกเขากำลังขับเคลื่อนกระแสการเปลี่ยนแปลง เมื่อมองภาพรวม Mahindra กำลังทำสิ่งที่พิเศษ พวกเขาไม่ได้แค่พยายามแข่งขัน แต่พวกเขากำลังนำเสนอวิสัยทัศน์ของอินเดีย ในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรม รถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขามีราคาที่จับต้องได้แข็งแกร่ง และอัดแน่นด้วย เทคโนโลยีทำให้พวกเขาโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง หากพวกเขายังคงรักษาคุณภาพขยายเครือข่ายการชาร์จ และบุกตลาดโลก พวกเขาอาจพลิกสถานการณ์ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แน่นอนว่าเส้นทางข้างหน้ามีความท้าทายมากมาย ทั้งปัญหาการผลิตการแข่งขันที่รุนแรง และการสร้างความไว้วางใจทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ Mahindra ก็มีแรงผลักดันด้วยยอดจองกว่า 30,000 คันแสดงให้เห็นว่าผู้คนเชื่อมั่นใน Mahindra พวกเขาไม่ได้แค่แข่งขันเท่านั้น แต่พวกเขากำลังสร้างอนาคตที่รถยนต์ไฟฟ้าของอินเดียจะเปล่งประกายบนเวทีโลก ทำไมการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra จึงมีความสำคัญ การเดินทางสู่รถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra ไม่ได้เป็นเพียงการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ บนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ และน่าจับตามอง Mahindra ไม่เพียงแต่ผลิตรถยนต์ SUV เท่านั้นแต่ยังจุดประกายความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งอินเดียและผู้ขับขี่ทั่วโลก มาเริ่มกันที่สิ่งที่ทำให้ Mahindra โดดเด่น พวกเขาไม่ได้พยายามเลียนแบบสิ่งที่บริษัทอเมริกันอย่าง Tesla ทำหรือทำตามกลยุทธ์ของจีนในการทุ่มตลาดด้วยรถยนต์ไฟฟ้าแต่ Mahindra กำลังเขียนเรื่องราวของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความคิดริเริ่ม รถ SUV ไฟฟ้าของพวกเขาอย่าง B6E และ Cell 9E เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเลียนแบบตะวันตกหรือไล่ล่ายักษ์ใหญ่ระดับโลกเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่น่าทึ่ง รถยนต์เหล่านี้ได้รับการออกแบบด้วยหัวใจและความมุ่งมั่น ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับจิตวิญญาณ อันเป็นเอกลักษณ์ของอินเดียสำหรับอินเดียแล้วนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นี่คือโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีโลก และแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เราสามารถสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ทัดเทียมกับรถยนต์ที่ดีที่สุด รถยนต์ที่ชาญฉลาดทันสมัย และพร้อมแข่งขันในระดับโลกลองนึกภาพตัวเองอยู่หลังพวงมาลัย ลองนึกภาพการกระโดดขึ้น B6E ซิ่งไปตามท้องถนน ด้วยเสียงนุ่มเงียบแบบที่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นจะมอบให้ได้ ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือบรรยากาศความภาคภูมิใจเล็กๆ น้อยๆ ในแบบฉบับอินเดียที่คุณได้ขับหรือบางทีคุณอาจจะกำลังขับรถเซล 9E อยู่ สะดุดตาด้วยดีไซน์โค้งมนโฉบเฉี่ยว และโลโก้เรืองแสงที่บ่งบอกถึงความมั่นใจ SUV เหล่านี้ไม่ได้มีแค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้น แต่ยังรวมถึงประสบการณ์การขับขี่อีกด้วย อัดแน่นด้วยฟีเจอร์มากมาย ทั้งระยะวิ่งที่ไกล และเทคโนโลยีสุดล้ำ แต่ที่เด็ดคือราคาจับต้องได้ Mahindra มั่นใจว่า คุณไม่ต้องควักกระเป๋าหนักเพื่อขับรถยนต์สุดเจ๋ง สำหรับผู้ขับขี่ทั่วโลกรถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra หมายถึงตัวเลือกที่มากขึ้น คุณไม่ต้องเลือกระหว่างรถหรูราคาแพงหรือรถราคาประหยัดแบบเรียบง่ายอีกต่อไปรถ SUV เหล่านี้มอบสมรรถนะสไตล์และความคุ้มค่าให้คุณมีทุกอย่างได้ โดยไม่ลดทอนคุณภาพ และยังมีภาพรวมที่ใหญ่กว่านี้ ด้วยการลงทุนครั้งใหญ่กับรถยนต์ไฟฟ้าของ Mahindra ช่วยให้อินเดียก้าวไปสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยอากาศที่สะอาดขึ้นและการปล่อยมลพิษที่น้อยลงถือเป็นชัยชนะของโลก และเป็นชัยชนะของทุกคนที่ต้องการรู้สึกดีกับสิ่งที่ขับ Mahindra ไม่ใช่แค่ขายรถยนต์เท่านั้น แต่ยังกล้าที่จะฝันให้ใหญ่โตอีกด้วยเมื่อรถ B6E หรือ Cell 9E ทุกคันวิ่งอยู่บนท้องถนนพวกเขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าอินเดียสามารถเป็นผู้นำสร้างสรรค์นวัตกรรมและสร้างแรงบันดาลใจได้แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะนี่คือเรื่องราวของความเป็นไปได้ความภาคภูมิใจและความก้าวหน้า และนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนสามารถตื่นเต้นได้สรุปอนาคตคือรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของอินเดียน Mahindra ไม่ได้มุ่งหวังที่จะทิ้งใครไว้ข้างหลัง พวกเขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำ B6 และ Cell 9ผสมผสานสไตล์เทคโนโลยี และความคุ้มค่าเข้าด้วยกันอย่างลงตัวให้ความรู้สึกสดใหม่ และน่าตื่นเต้นพวกมันดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าจีนหรืออเมริกันทุกรุ่นหรือไม่ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น พวกมันแตกต่างพวกมันโดดเด่น และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอินเดียพร้อมที่จะแข่งขันกับยักษ์ใหญ่เมื่อ Mahindra เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นและสร้างแรงผลักดันนี้โลกจะจับตามองในตอนนี้ SUV เหล่านี้คือประกายไฟประกายแห่งอนาคต ที่นวัตกรรมของอินเดียจะขับเคลื่อนโลก คราวหน้าถ้าเห็น B6E หรือ C9E บนท้องถนนก็อย่าลืมมองมันด้วยละมันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือการปฏิวัติบนล้อคุณคิดยังไงบ้าง พร้อมจะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้ากับ Mahindra หรือยัง